สี่ ฟีเจอร์ที่ควรรู้สำหรับ iPhone สิบเจ็ด
วันนี้เราพามาชม iPhone สิบเจ็ด ของจริง พร้อม สี่ ฟีเจอร์เด็ดที่คุณควรรู้ แต่สำหรับใครที่กำลังมองหาโปรโมชั่นที่คุ้มที่สุดก็ต้องนี่เลย บัตรเครดิตกรุงศรีเพราะสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด สิบ เดือน แถมมีโปรโมชั่นคุ้มถึง สาม ต่อ ต่อที่ หนึ่ง รับเครดิตเงินคืนสูงสุด สามหมื่น บาท ต่อที่ สองพอยรับเครดิตเงินคืนเพิ่ม
แลก สูงสุด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
จากร้านค้าชั้นนำ ต่อที่ สาม เก่าแลกใหม่ รับเครดิตเงินคืนเพิ่มสูงสุด หนึ่งพัน บาท อย่างแรกกล้องหน้าแนวนอน กล้องหน้าใหม่ใช้ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ทำให้เวลาถ่าย vlog ถ่ายกลุ่ม หรือไลฟ์สามารถได้มุมกว้างขึ้นโดยที่ไม่ต้องหมุนมือถือเลย สอง ตรวจวัดสุขภาพได้มากขึ้น ลองใช้ร่วมกับ Apple Watch Series สิบเอ็ด รุ่นใหม่ ที่เปิดตัวมาพร้อมกับ iPhone สิบเจ็ด ตัวเรือนอลูมิเนียมสีเงินดีไซน์เท่มาก มาพร้อมฟีเจอร์ใหม่วัดความดันโลหิตได้ ที่สำคัญชาร์จ สิบห้า นาทีใช้ได้สูงสุด แปด ชั่วโมง สาม Apple Ecosystem พูดถึง Apple Watch แล้วต้องยกให้ Apple Ecosystem ที่ทำงานลื่นมาก แค่ยกข้อมือก็สั่งถ่ายวิดีโอจาก iPhone ได้เลย สี่ กล้องหลังใหม่ของ iPhone สิบเจ็ด ใช้เซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นและ Auto Focus ไวกว่าเดิมมาก ถ่ายชัดตื้นหลังละลายได้สวย และเขายังมี Smart Portrait ด้วยที่ถ่ายก่อนแล้วค่อยมาเลือกจุดโฟกัสทีหลังได้ สี่ ฟีเจอร์สุดคูลที่ทำให้ iPhone สิบเจ็ด น่าใช้ยิ่งขึ้น และถ้าอยากซื้อแบบคุ้มสุดต้องใช้บัตรเครดิตกรุงศรี Life Worth Living คุณค่าในแบบคุณ